กระเป๋าจะแบบอัดแน่นไปด้วยของสำหรับเวลาที่เราเจ็บป่วยขึ้นก็ถ้ามีอาการแบบนี้ก็คือเป็นเรื่องปกตินะคะ ก็จะเตรียมวางไว้แบบนี้นะ สวัสดีค่ะ เจอกับจาจังที่ช่อง okusanlife เหมือนเดิมนะคะทุกคน พรุ่งนี้นะคะจากับโคจังจะไปฉีดวัคซีนเข็มที่สองกันแล้วนะคะ ซึ่งจากครั้งแรกที่เราฉีดวัคซีนกันไปแล้ว เข็มแรกนะคะ ก็อาการแย่ประมาณ สาม วัน สี่ วันเลยนะคะ แต่ว่าโคจังก็คืออาการแบบแทบจะไม่มีอะไรเลย ซึ่งถือว่าเป็นเคสที่แบบว่าโชคดีมากๆนะคะ ในการฉีดเข็มแรก จาก็ชอบมากๆนะคะ ที่มีคนนะคอมเมนต์ไว้ให้ คือเขาคอมเมนต์ไว้เลย แล้วก็เดี๋ยวจาจะปักหมุดไว้ที่อันแรกเลยนะ ซึ่งเป็นคำเตือนเลยจริงๆว่าเรานะคะไม่ควรฉีดวัคซีนพร้อมกันนะ เพราะว่าถ้าหากว่าแพ้วัคซีนด้วยกันทั้งคู่มันจะดูแลกันไม่ได้นะคะ คือมันจะเป็นอะไรที่แบบมหาซวยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นก็ไม่แนะนำ แต่ว่าในกรณีของจาตอนนั้นน่ะจาก็แบบเฮ้ยคิดแล้วคิดอีกคิดหลายตลบมากเลยนะ คราวนี้เราก็ปรึกษากับโคจังแล้วมันบังเอิญกับช่วงที่วัคซีนมันแทบจะจองไม่ได้อะแล้วมันก็หาคิวได้ยากมากนะคะ แล้วมันก็เป็นวันเดียวที่เราสามารถฉีดได้แบบทั้งสองคนน่ะ แล้วก็พานิคอะเราก็เลยแบบเอ้ยยังดีกว่าไม่ได้วัคซีนก็เลยไปฉีด โอ้รู้สึกเลยอะว่าไม่ควรฉีดพร้อมกันจริงๆทุกคน ก็เลยเป็นสภาพแบบนั้นไป จากับโคจังมีกันสองคนนะคะ อ่ะ เอาเป็นว่าจะพูดเยอะแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปเลือกซื้อของกันนะคะสำหรับการเอาตัวรอดในครั้งนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกัน
バタフライ、見て。
え、本当だ。
なんかすごくない？
大きくない？
うん。
本当バタフライなのあれ。
バタフライじゃん。
ブーじゃない？ตัวใหญ่จังอ่ะไหนไปดูดิ เฮ้ยเขาบินเล่นกันอยู่สองตัวทุกคนเห็นไหม ตัวใหญ่มากอ่ะ อุ้ยตัวเบ้อเร่อเลย
なんかすごい。
เทโนไซส์ใหญ่มากกล้องจะซูมเห็นไหมเดี๋ยวเราลองพยายามซูมดูดิเห็นไหม ตัวใหญ่มาก เขาจีบกันเหรอ ผีเสื้อสองสองตัวจีบกันเหรอหรืออะไร เขาทำอะไรกันอยู่เหรอ ใครรู้บ้างหรือหรือเขากำลังกัดกัน ไม่รู้ ไม่รู้อะไรน่ารัก ตัวใหญ่นะ ใหญ่มาก โอ้บินเล่นดูไซส์อย่างกับนกอะเห็นปะนึกว่านกจริงๆผีเสื้อนะคะ เห็นไหมทุกคนคิดว่าเป็นนกหรือผีเสื้อนั่นคือผีเสื้อนะจ๊ะ ถ้าบินมาหานี่เรากรี๊ดเลยนะ เรากลัวมาก
エンジョイしてる。
เดทจะไหน
うん。
こちゃんとザちゃんみたい毎日でしょ。こちゃんはザちゃん大好きですか？
うん。はい。
ザちゃんが大好きですか？
はい。
なんでそんな声。
はい。
เออ
ไม่ความร่วมมือเลยนะ ถ่ายคลิปที่ไรนะทำอย่างนี้ทุกที
เออ
ไม่อยากจะบอกทุกคน ตอนไม่ได้ถ่ายคลิปนะ ชีวิตของคุณนะคะ ดิฉันไม่ได้ ดิฉันบอกเลย ถึงแล้วนะคะ เข้าไปกันเลย นะคะ ตอนนี้เราซื้อของกันเสร็จแล้วนะคะทุกคน และนี่ก็คือ ร้านขายยาที่เราไปซื้อกันมา แล้วนี่กระเป๋าจะแบบอัดแน่นไปด้วยของ โคจังก็เหมือนกันนะคะ
一万何千円？
อิจิมันซังเซนคุไร
本当。
ได้ตาย
もうお金ないや。
เนี่ย ซื้อของหมดไปหนึ่งหมื่นสามพันเยนอะทุกคน เยอะมาก คือมีพวกของแห้งพวกยาอะไรอย่างเงี้ย พวกแบบว่าแผ่นแปะแก้เมื่อยอะไรพวกเนี้ยแพงอยู่ก็เลยหมดเงินเยอะกันขนาดนี้นะคะ ช่วยกันแบกกลับบ้านค่ะ ทุกคนดูตรงนี้ค่ะ เนี่ย นั่นคือต้นอะไรอะสงสัยมากเลยมันขึ้นหนาขึ้นดกตามธรรมชาติมากเลยนะ สองข้างทางคือเยอะมาก ไปไกลละ ไม่มีคำว่ารอนะคะ คุณโคจัง ซื้อของแล้วก็เตรียมวางไว้บนโต๊ะ ตรงนี้เลยนะคะ เอาไว้อย่างนี้เลยจะได้ง่ายต่อการหยิบการเลือกอะไรเงี้ย ก็มาม่าอยู่ตรงนั้นนะคะ เอาไว้ใกล้ๆกับ น้ำร้อน กาน้ำร้อนอยู่ตรงนู้นจะได้กดแล้วก็กินเลยนะคะ ก็จะเตรียมวางไว้แบบนี้นะ ถ้วยชามก็เอาวางข้างนอกอย่างนั้นเลยนะคะ สะดวกส่วนอันนี้ก็เป็นน้ำเกลือแร่ ที่โคจังบอกว่าดี เอาไว้เผื่อท้องเสียนะ ก็เลยต้องเตรียมประมาณนี้ส่วนนี้ที่แปะแก้ปวดนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ เจลลดไข้ จะเป็นเจลแบบแปะ แล้วก็ใช้หนเดียวทิ้ง คล้ายผ้าอนามัย <laughs> ใช้แล้วทิ้งได้เลยดีค่ะ สะดวกดี อันนี้มีสิบหกชิ้นนะ แล้วก็มี อย่างนี้ เผื่อไม่มีแรงกินแรงจริงก็จะหยิบอันนี้มากิน หยิบน้ำเต้าหู้นะคะ อร่อยทุกคนน้ำเต้าหู้ยี่ห้อนี้ กินง่ายนะคะ เยี่ยม นี่คือโคจัง เหมือนจะมีไข้นะคะ ก็แปะไว้ใจเองก็เหมือนจะมีไข้เหมือนกันนะตอนนี้ ก็เลยเดี๋ยวจะแปะแผ่นเจลลดไข้นะคะ นี่ก็คือแผ่นเจลลดไข้นะ แล้วก็จะมีอาการเจ็บแขนนะคะ แล้วก็หน่วงๆแขน อาการเหมือนเข็มแรกเลยค่ะทุกคน แต่คือจะอยากจะบอกว่าอาการเหล่านี้มันเป็นอาการปกตินะ หลังจากที่ฉีดวัคซีนนะคะ เดี๋ยวไม่นานที่ไทยก็น่าจะได้วัคซีนกับเขาบ้างแล้วล่ะนะ ก็ถ้ามีอาการแบบนี้ก็คือเป็นเรื่องปกตินะคะ เดี๋ยวถ้า เดี๋ยวถ้าซักแบบ สามสี่ ชั่วโมงไข้อะไรยังไม่หาย เดี๋ยว จะให้ทานไทลินอลนะคะ ทั้งจาแล้วก็โคจัง โคจังตอนนี้นอนสลบไปแล้วค่ะ แต่ว่าหนนี้จะดีหน่อยที่ ยังพูดอะไรไหวนะคะ แต่ว่าโคจังคือสลบไปเลย เอาขวาดูนะโคจัง ปิดม่านมืดๆให้เขานอนไป นี่คือสิ่งที่เราเจอตอนที่เราตื่นนอนนะคะ โคจังน่าจะลุกมาใช้แหละทุกคน เนี่ยเจลแปะหัวแล้วก็ที่แปะแก้ปวดนะ ทั้งหมดนี้คือโคจังลุกมาใช้ของเขาเองนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้จะไปดูโคจังเหมือนตัวร้อนนะ จะจะเช็ดตัวให้โคจังนะคะ จะมีอาการแบบปวดนะทุกคนตอนนี้ก็ปวดเหมือนกันแต่ไม่ได้ค่ะ ถึงเราปวดแต่สามีเราต้องดูแลเขานะคะ แต่จะไป ดูแลเขากัน
うん。うん。うん、じゃちゃんお風呂とかないの？うん。こっちゃん、大丈夫よ。寝たら元気になるですから。うん。うん。元気になる。うん。スウェットでべちょべちょでしょ。あれ、どうでしょう。うん。うん。うん。
สวย วันนี้ท้องฟ้าสวยมาก พระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ยามเช้าในญี่ปุ่นนะว่าเป็นยังไง อาการก็ดีขึ้น หายปวด แล้วก็ตอนนี้จะก็ยกแขนได้ระดับนี้ละนะคะ ไม่รู้ว่าเพราะอาการดีขึ้น เพราะว่าโคจังอะอาการหนักในเข็มนี้หรือเปล่า อันเนี้ยไม่แน่ใจนะคะ ปวดเราก็ต้องแบบลืมๆมันไป แล้วก็ลุกขึ้นมาทำกับข้าวนะคะ ตอนนี้จะก็ต้มข้าวต้มก็คือต้มหม้อใหญ่เลย เนี่ยรอให้ข้าวบานนะทุกคน ข้าวต้มต้มง่าย นะ ต้มง่ายสำหรับใครที่แบบทำกับข้าวไม่เป็นอ่ะ เออ ต้มข้าวต้มเหอะ ถ้าต้มข้าวต้มได้ก็อยู่รอดแล้ว เดี๋ยวไปหาใบเตยก่อน ลืมเลยเนี่ยค่ะ ใบเตยอบแห้งนะที่แม่ทำมาให้ ถ้าใส่ลงไปเนี่ยทุกคนมันจะต้องกระจุยกระจายแน่ๆนะคะ เดี๋ยวก็เขี่ยออกเอาแล้วกัน จริงๆแล้วอ่ะจะลืมทุกคน ถ้าใครที่เป็นใบเตยอบแห้งเนี้ย เอาต้มใบเตยให้มันเป็นแบบเป็นน้ำใบเตยก่อนอะแล้วเราค่อยต้มกับข้าวมันจะสบายกว่า อันนี้คือจะลืมจริงๆเราก็ต้องมาใส่ทีหลัง มันก็ต้องมาตักออกทีหลังนะคะ พวกนี้ลอยๆเห็นไหมเนี่ยที่จะบอกว่าเพราะนั่นมันจะเอาออกยากเห็นไหมคะ คือเราไม่ได้ต้มมันตั้งแต่แรกอะเราเอามาใส่พร้อมข้าวมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแล้วทุกคนจะลำบากนิดนึง ตอนเอาออก ถือกล้องก็เจ็บแขน ตอนนี้ข้าวต้มของเราเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแวบเข้าไปดูโคจังนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ไม่มีไข้แล้วดีใจจังเลย ไม่มีไข้แล้วเนาะ นอนไปพักผ่อน ตุ๊กตาให้ นอนด้วยกันนะตุ๊กตา วันที่สาม หนึ่งป๋องค่ะทุกคนและนั่งทำงานแล้วนะคะหายห่วงหายไข้ทั้งคู่เรียบร้อยแล้วค่ะแต่จายังมีอาการเจ็บแขนอยู่นะคะ ยังไงขอให้ทุกคนนะรักษาสุขภาพกันให้มากๆนะคะ วันนี้จากับโคจังขอตัว ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ